สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัว วันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ สายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งช่วงนี้นะครับไทยย้ายค่ายมาเชียร์บอลกับเรานะแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับเราจะไปที่ทีเด็ดเราวันนี้เจลีกญี่ปุ่นนะนิงาตะเปิดบ้านพบวิเซลโกเบนะครับเจ้าบ้านอันดับสิบสามทีมเยือนโกเบอันดับสามนะฮะราคาเปิดมาก็ต่อครึ่งลูกสำหรับโกเบนะต่างกันสิบอันดับผลงานล่าสุดเจอกันมาโกเบชนะไปสี่ครับนิงาตะชนะเกมหนึ่งเสมอหนึ่งนะอืมผลงานโกเบดีกว่านะฮะมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยอาเบเลกนิงาตะสิบเกมหลังล่าสุดชนะไปสามเกมเสมอสองแพ้ไปห้าเย่าเยือนไม่ดีนะครับบวกสี่เสียไปแล้วหกเกมอัตราการบวกเย่าเยือนล่าสุดก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เกินเนี่ยส่วนผลงานในบ้านนิงาตะก็ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ในบ้านเล่นดีแต่ห้าเกมหลังชนะสองนะครับแพ้ไปสาม ห้าเกมหลังบวกเกมเดียวเองเสียไปสี่เกมด้วยนะรวมแล้วยังพอได้อยู่นะฮะบวกสี่เสมอหนึ่งเสียไปห้านะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการบวกก็อยู่ทรงนี้นะ สี่สิบ สี่สิบห้า นะไม่เกินนี้ส่วนวิเซลโกเบสิบเกมหลังล่าสุดมีเสมอสองแพ้สามชนะห้าผลงานดีนะครับอัตราการบวกบวกไปสี่เสียสี่เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบตัวเลขเจ้าเยือนดีกว่าละส่วนผลงานเกมเยือนของวิเซลโกเบไม่ธรรมดาแพ้สองเสมอสองชนะไปหกและสิบเกมหลังเกมเยือนบวกไปแปดเกมเสียไปสองเกมห้าเกมหลังบวกสามเสียสองนะอัตราการบวกค่อนข้างสูงนะครับโดยรวมแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะโอ้ตัวเลขดีนะฟอร์มก็ดีด้วยสำหรับโกเบทีมเยือนครับเจอนิงาตะที่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะรักษาความต่อเนื่องไม่ได้บอกว่าโกเบน่าเชียร์กว่านะมาดูราคากันหน่อยราคาเปิดมาที่วิเซลโกเบต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้า นะต่อปปก็จะได้ หนึ่งจุดหกเก้า เว้ยคู่นี้ชอบวิเซลโกเบนะดูแลตัวเลขดีนะครับมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงจัดวิเซลโกเบสองราคาเลยผมมองว่าน่าจะเก็บใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีราคาปปเนี่ยเราจัดได้เวลาเสมอเสียครึ่งนะคิดว่าโกเบไม่พลาดครับหนึ่งลูกต้องมาส่วนคู่ที่สองจะไปที่ซุปเปอร์ลีกจีนนะเจ้อเจียงเจอเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับเจ้าบ้านอันดับเก้าทีมเยือนอันดับสองราคาเปิดมาเจ้อเจียงต่อปปนะฮะเจ้าบ้านต่อปปไปนะอันดับคะแนนทีมเยือนดีกว่าถึงเจ็ดอันดับนะฮะผลงานล่าสุดเจอกันมาเจ้อเจียงมีชนะสองเซี่ยงไฮ้เซินหัวชนะสองเสมอสองถือว่าฟอร์มการเล่นสูสีใกล้เคียงกันนะฮะเจ้อเจียงเปิดบ้านมาสามเกมชนะเกมเดียวนะถ้าราคาเจ้าบ้านต่อรองแล้วกัน ผลงานล่าสุดของเจ้อเจียง สิบ เกมหลังโอ้เย่าเยือนล่าสุดดีมากนะครับ มีแพ้ สอง เกม อ๋อแมตช์ล่าสุดไปเยือนไง ไปแพ้ชังโจมาโดนใบแดงนะครับรวมแล้ว สิบ เกมฟอร์มดีมาก แพ้ สอง เสมอ สอง ชนะ หก อัตราการบวกสูงนะฮะ บวกไป หก เกมเสมอ สอง เสียไปแค่ สอง เกมเอง ไอ้สองเกมที่เสียมีโดนหารเกมหนึ่งด้วยนะ เสียเต็มเกมเดียวเอง แล้วก็เจอเจียงผลงานในบ้าน สิบ เกมหลังมีแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หก ในบ้านบวกไป ห้า เสีย สี่ เองนะฮะ อัตราการบวกในบ้านค่อนข้างสูงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานในรวมผมว่าดีนะ ผลงานในบ้านเย่าเยือนก็ดีล่าสุดนะฮะ ส่วนทีมเยือนเซี่ยงไฮ้เซินหัว สิบ เกมหลังมีเสมอ สาม ชนะไปถึง ห้า เกม แพ้ สอง เกม ช่วงหลังก็บวกใช้ได้นะครับ บวกไป ห้า เสีย ห้า เย่าเยือนถือว่าสูสีใกล้เคียงกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนผลงานเกมเยือนของเซี่ยงไฮ้นี่มีแพ้ สอง เสมอ สอง ชนะ หก สาม เกมหลังชนะหมดเลยนะ ชนะยูนาน ชิงเต่า แล้วก็ชางโจวนะครับ รวมแล้ว สิบ เกมหลังเกมเยือนบวกไป หก เสมอ หนึ่ง เสีย สาม เกม อัตราการบวก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มคู่นี้ใกล้เคียงสูสีกันนะ ตัวเลขใกล้เคียงกันมากนะครับ ใครต่อให้ลองยังได้เลย มีโอกาสจบเสมอสูงเหมือนกัน แล้วก็เจ้อเจียงเปิดบ้านมา สาม เกมชนะเกมเดียวนะ มีโอกาสจบเสมอนะฮะ เจ้าบ้านเปิดมาต่อปปได้เต็ม อยู่เซี่ยงไฮ้เซินหัวได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า คู่ที่ผมเลือกลองนะ ผมว่าเซี่ยงไฮ้มีโอกาสจบเสมอได้นะครับ แล้วบอลจีนยิงกันไม่เยอะนะฮะ คิดว่ากดสกอร์ต่ำได้ด้วยซ้ำไป คู่นี้ลองเซี่ยงไฮ้ปปครับเสมอรับทรัพย์นะฮะ ทีเด็ด วันนี้นะสองคู่ชอบตามกันมาได้คู่แรกใจลีกนะผมว่าโกเบสวยเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะเก็บใช้ได้นะครับนิงาตะไม่ค่อยรักษาความต่อเนื่องนะฮะ ส่วนคู่ที่สองไปที่ซุปเปอร์ลีกไชนีสนะฮะ เจ้อเจียงเจอเซี่ยงไฮ้คู่นี้สูสีกันฮะ เปิดบ้านมาก็ส่วนใหญ่จะเสมอนะ ผมว่าลองที่เซี่ยงไฮ้ทีมเยือนที่ฟอร์มกำลังดีอยู่นะฮะ คิดว่าเสมอไม่พลาดครับ วันนี้ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ